ฝันเห็นงานศพ เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงช้าๆนะครับในชีวิตของท่านนะครับ อาจจะท่านอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะครับ มีความรู้สึกอยากจะพักพักผ่อนนะครับ อยากจะผ่อนคลายเยียวยาตัวเอง ท่านอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะครับ ทั้ง ในประเทศและต่างประเทศเป็นไปได้ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางไปทำงานนะครับ รวมถึงอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนนะครับ ท่านจะไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นที่จะทำอะไรมากนักในตอนนี้นะครับ อาจจะ เกิดนะก็ให้มันเกิดไปนะครับ เป็นไปได้ว่าเป็นช่วงที่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในเรื่องของการเงินหากมีปัญหาการเงินติดขัดทางการเงินในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็มีแนวโน้มว่านะครับจะ ดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของความรักก็อาจจะผ่านช่วงที่ ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีปัญหาอะไรหนักๆมานะครับ ก็ตรงนี้ก็จะทำให้สิ่งต่างๆผ่อนคลายดีขึ้นนะครับ หรือว่า ช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางทำให้ต้องแยกทางกันสักระยะหนึ่ง ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าท่านตกอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยดีนะครับ บางครั้งก็อาจจะเหมือนกับโดนหักหลังถูกเอารัดเอาเปรียบครับจาก ผู้คนต่างๆนะครับ บางครั้งก็อาจจะได้ข่าวไม่ดีนะครับ หรือว่าคำพูดที่แทงใจดำทำให้เสียความรู้สึกนะครับ จากคนรอบๆข้างนะครับ ในเรื่องงานนะอาจจะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานเท่าไหร่นักนะครับ รวมไปถึงนะครับท่าทีของเพื่อนร่วมงานบางครั้งก็จะเป็นคู่แข่งกับท่านนะครับ จนถึงนะครับท่านอาจจะถูกกลั่นแกล้งหรือถูกกดดันนะครับ จน รู้สึกอยากจะลาออกไปจากที่นั้นให้พ้นๆไปนะครับ ในเรื่องการเงินนะครับ อาจจะมีเรื่องเข้ามาทำให้ท่านต้องจับจ่ายใช้สอยนะครับ ต้องใช้จ่ายอย่างไม่คาดคิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำให้ท่านนะครับ สูญเสียเงินไปบางส่วนนะครับ หรือนอกจากนี้แล้วนะครับ ในบางคนนะครับ จะให้คนยืมเงินนะครับต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าให้ยืมในช่วงนี้ก็มีโอกาสเป็นหนี้ศูนย์นะครับเขาโอกาสที่จะชักดาบไม่จ่ายคืนก็มีมาก ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับอาจจะมีความคาดหวังกับสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับชีวิตไม่ว่าเป็นในเรื่องของความมั่นคง และก็ความก้าวหน้าในเรื่องงานนะครับเรื่องความรักนะครับก็ท่านเองนะครับก็จะอยากจะมีความรักแบบสมบูรณ์การเงินมั่งคั่งมั่นคงนะครับอย่างไรก็ตามก็อย่าให้ความปรารถนาอันนั้นให้ ดำเนินการไปไปโดยที่ แบบว่าเอาเปรียบคนอื่นนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะมีแนวโน้มนะครับที่ว่าท่านจะทำตามใจ ตนเองมากเกินไปจนมองข้ามนะครับคนอื่นๆโดยไม่เห็นอกเห็นใจคนรอบตัวท่านนะครับในเรื่องงานก็ขอให้รอบคอบมากขึ้นนะครับเพราะว่าในช่วงนี้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะครับอาจจะ จับตาจ้องมองท่านมากเป็นพิเศษนะครับเพราะนั้นพยายามอย่าพลาดนะครับหรือประมาทในงานบ่อยๆซ้ำๆนะครับเพราะว่าจะส่งผลกับเรื่องของการเจริญเติบโตก้าวหน้าในสายงานของท่านได้ ใบที่สี่นะครับในระยะนี้นะครับอาจจะมีคนนินทานะครับหรือว่าเอาไปเอาท่านไปพูดในทางที่ไม่ดีนะครับหรือว่ามีคนคอยจ้องจับผิดท่านอยู่นะครับทำให้ท่านเองนะครับมีความอึดอัดใจนะครับในเรื่องของการงานก็มีปัญหาจุกจิกที่ต้องแก้ไขนะครับท่านเองนะครับต้องใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้มากนะครับก็รอบคอบไปเยอะๆหน่อยนะครับเรื่องการเงินก็ระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่ตามใจตัวเองมากจนเกินไปนะครับความรักในช่วงนี้ก็จะ รำคาญกันนะครับเพราะว่าคู่รักอาจจะค่อนข้างขี้ระแวงหรือไม่ค่อยไว้ใจท่านเท่าไหร่นักนะครับหรือกับการตัวเราเองอาจจะเป็นคนที่ ระแวงคนรักนะครับในคนโสดเนี่ยก็ระวังนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะเจอใครเข้ามานะครับแต่ว่าท่าทียังไม่ชัดเจนนักนะหรือว่าเข้ามาแล้วท่านเองนะครับอาจจะไม่ค่อยถูกใจเขานักนะครับเขาอาจจะเป็นดูเหมือนเด็กๆนะครับทำตัวเด็กๆทำให้ท่านเองก็เมื่อคบแล้วก็ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขหก หมายเลขสาม หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ด ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขสาม หมายเลขหก หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ด